ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
ทำดีมีคนรู้ วันนี้เราไปร่วมงานบุญกฐินที่จังหวัดสระแก้วกันนะคะ กับการทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งปลูกสร้างศาลาบำเพ็ญกุศลภายในวัด ณ วัดป่าประชาสามัคคีธรรม หมู่ สี่ ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว โดยมีนายชาลีอินทโสภาผู้ใหญ่บ้าน เป็นตัวแทนชุมชนกล่าวต้อนรับโดยได้รับเกียรติจากท่านจักรพงษ์พันโชติ นายอำเภอวัฒนานคร เป็นประธานในงาน กล่าวแสดงความยินดี โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิไลลักษณ์ สกุลภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงาน บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่และมีท่านแสงประทีปเทียนทองร่วมเป็นแขกผู้ใหญ่ในงานทอดกฐินครั้งนี้ค่ะ โดยมีพระครูวินัยทรเผิน ฐานธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าประชาสามัคคีธรรม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อฉลององค์กฐิน ต่อจากนั้นเป็นพิธีนำผ้ากฐิน เวียนรอบโบสถ์ตามประเพณีที่ทำสืบทอดกันมาต่อด้วยคณะเจ้าภาพถวายองค์กฐินสามัคคี และจตุปัจจัยแก่ประธานฝ่ายสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งปลูกสร้างภายในวัด สำหรับยอดเงินกฐินรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน ห้าแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท ซึ่งทางเจ้าภาพและคณะจัดงานยังขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ และขอให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญในชีวิตอีกด้วยค่ะ
ในปีนี้บริษัท Professional Web Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน ได้เป็นเจ้าภาพถึงสามวัด วัดที่หนึ่งจัดเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ได้แก่สำนักสงฆ์วัดบ้านหนองเทานะคะ วัดที่สองทอดกฐินเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ก็คือวัดห้วยโจดนะคะ ส่วนวัดนี้เป็นวัดที่สามนะคะ ก็คือวัดป่าสามัคคีธรรม ซึ่งเราทอดวันนี้วันที่เจ็ดนะคะ ในการที่บริษัทเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดกฐินเนี่ยถึงสามวัดเนี่ยเพราะบริษัทคำนึงถึงว่าอันที่หนึ่งเนี่ยชุมชนกับบริษัทเนี่ยจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันแล้วก็อยู่ด้วยกัน อันที่สองเนี่ยทางบริษัทก็ มีวัตถุประสงค์เพื่อบำรุงพุทธศาสนาและส่งเสริมให้มีวัฒนธรรมทางด้านพุทธศาสนานะคะ อันที่สามเนี่ยทางบริษัทก็ต้องการที่จะเอาเงินมาร่วมบุญในการ ใช้จ่ายของวัด ซึ่งทางวัดก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ อย่างวัดนี้วัดป่าสามัคคีธรรม ก็ต้องการใช้เงินเพื่อสร้างศาลาเพื่อให้พุทธศาสนามาใช้ศาลาปฏิบัติธรรม ตอนนี้เราทำศาลาไปเกือบเสร็จแล้วนะคะ ค่ะได้กฐินงวดนี้ก็คงเรียบร้อยด้วยดีทุกประการนะคะ ก็เลยต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานกฐินนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ รองศาสตราจารย์ดรวิไลลักษณ์สกุลภักดี นะครับ และคณะ บริษัท Professional Waste เทคโนโลยี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชนนะครับ ที่ท่านได้ มา ร่วมเป็นประธานอุปถัมภ์ กฐินสามัคคีของทางวัดป่าประชาสามัคคีธรรมนะครับ และยังได้ดำเนินการจัดมาแบบนี้ทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ ทางหมู่บ้านและผมเองถือว่าเป็นผู้นำชุมชนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางบริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะท่านจะได้เล็งเห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง ทาง ทนุบำรุงศาสนา และก็ยังมีการ เล็งเห็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะครับก็จะมีการมอบทุนอะไรต่างๆ ให้กับทางเด็กนักเรียนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทางบริษัทโปรนำโดยรองศาสตราจารย์ดรวิไลลักษณ์สกุลภักดีนะครับ ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง